ภูผาซานครับผม นี่ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านคำเบิกบานนะครับ นะครับ ป้ายภูผาซาน <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้เดินนะครับผม โห แล้วภูผาซานนั้นดอกกระเจียวครับ โอ้ หลายครับตรงนี้ มันก็ไม่ชันเท่าไหร่นะ ก็ชิวๆ อยู่นะ เต็มทางครับ ก็สวัสดี FC ทุกท่าน ช่องมิราจออนทัวร์นะครับผม วันนี้เราก็มีการนัดหมายแบบรีบๆ นะครับผม ก็คือมีทีมงานไปด้วยอีกหนึ่งคนนะครับผม วันนี้เราก็จะพากันไปชมภูผาซานนะครับ อยู่ที่อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารครับผม เราจะขับรถจากอำเภอเต่างอยนะครับ โดยผ่านเทือกเขาภูพานเต่างอยแล้วเราก็จะไปเส้นทางลับนะครับ ก็คือจะผ่านทางกลางหุบเขานะครับ ซึ่งทางเส้นนี้ก็ไม่เคยไปครับผม มารอลุ้นกันครับว่าเราจะไปเส้นไหนอะไรยังไง เดินทางกันเลยครับ ตอนนี้เราก็จะแวะถ่ายรูปนะครับผม โอ้โห สวยงามครับผม แก่ง อันนี้เป็นแก่งหินนะครับตรงนี้ โอ้โห เลิศมากเลยครับ โอ้โห เป็นสะพานไม้นะเนี่ย อย่างแจ๋ว โอ้ ไม้แบบหนาแฮง ไป แวะกินเอ็มร้อยบ้านบักนาวจักขวดหนึ่ง แล้วก็พักรถ เดี๋ยวเดินทางต่อครับผม ไปเติมพลังก่อนนะครับผม <laughs> หาซื้อเอ็มร้อยกินสักขวดนะครับ เติมเอ็มร้อยก่อนจะเข้า น่าจะประมาณอีก
60 สู่คำชะอีฮะ
30 โล
มันบ่ได้ฮอดตัวคำชะอีหรอวะ
โอ้ยบ่ได้ฮอด หลังจากพัก M100 ก็ เดินทางต่อนะครับผม เหลืออีกระยะทางประมาณ 39 กิโลเมตรนะครับผม เดินทางกันเลยครับ นี่ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงบ้านคำเบิ่มบามนะครับ เราจะลัดทางไปอำเภอคำชะอี 22 กิโลนะครับผม โหไม่รู้เส้นทางจะเป็นยังไงครับ ขอลุ้นกันครับผมวันนี้ โอ้โห ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเส้นทางไม่เคยไปนะครับเส้นทางนี้ไม่เคยมาเลยนะครับ ก็คือเส้นทางที่มาก่อนหน้านี้ก็คือ มาเลาะบ่อยนะครับผม โอ้โห เข้ามา100 เมตรก็รับน้องเลยครับตรงนี้โอ้ ไหววะน้อง เนี่ยครับผมเส้นทาง 22 กิโลของเรานะครับข้ามภูเขา ไม่รู้จะรอดไหมครับวันนี้ อย่าลุ้นกันนะครับผม โอ้โห เข้ามาก็รับน้องกันนะครับตอนนี้ อันนี้จะเป็น เขาเที่ยวยามฝนตกเขาจะขึ้นมาขัว แต่ฝนบ่ตกเขาจะลงไปพุ้น ไปครับผมเดินทางต่อ โอ้โหเส้นทางก็เป็นประมาณนี้นะครับผม เส้นทางนี้น่าจะ มีมานานแล้วนะครับผม ผมเคยมาหาเส้นทางนี้ประมาณ10 ปีก่อนนะครับผม มาหาเส้นทางนี้เพิ่งเจอปีนี้นะครับเพิ่งได้มา โอ้โห หายากเกินนะครับ ช่วงนั้นก็ ระบบ GPS โทรศัพท์ก็ยังไม่ค่อยจะทันสมัยเท่าไหร่นะครับผม แต่ตอนนี้ก็เริ่มทันสมัยขึ้นมาแล้วก็สามารถค้นหาได้เลยนะครับ นี่ครับเส้นทาง อันนี้เป็นเส้นทาง กลางภูเขานะครับตรงนี้ก็คือเราข้ามเขาไปอำเภอ คำชะอีนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับผม นะครับน่าจะเป็นเส้นทาง สมัยแต่ก่อนนะครับตรงนี้ เพราะว่ามีบ้านคนด้วยนะครับ นะครับก็จะเป็นวิวทุ่งนาภูเขาไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีป่ายางสวนมัน โอ้ถ้ามากลางคืนกลัวคนดักปล้นนะแต่ เป็นทางเปี่ยวนะครับผม ก็คือ 20 กิโลในภูเขาไม่ธรรมดานะครับ ยางรั่วมาเนี่ยก็โอ้โหลำบาก โอ้ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ ไม่ถึงกิโลนะครับผม บนโน้นนะครับ โอ้โห ไม่รู้จักใครเลยครับแถวนี้ นะครับป้ายภูผาซาน <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้เดินนะครับผม โห Honda Click กับเวฟไอ มาถึงได้ไง โอ้ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงทางขึ้นภูผาซานแล้วนะครับผม เราใช้เวลาไปประมาณ มาตั้งแต่เที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็ 14:17 น.ปาด2 ชั่วโมงกว่าครับ นะครับ ทางขึ้นภูผาซานนะครับ ระยะทาง 1.8 กิโลเมตรนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึง <laughs> เย็นพอดีนะครับตอนนี้ ไม่มีเจ้าหน้าที่ถามนะครับ แต่ถามชาวบ้านนะครับขึ้นมา นี่ครับบริเวณทางขึ้น ไป ทำเวลา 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 เดี๋ยวจะเมือค่ำเลยนี่ ขึ้นมาใน 100 เมตรก็จะเจอวัดนะครับตรงนี้ มันจะเป็นวัดร้างนะครับ น่าจะไม่มีพระนะครับตอนนี้ ไป เดินทางต่อ เรามีเวลาน้อยนะครับวันนี้ เรามากับเพจมาร์คพาเที่ยวนะครับ โอ้ บ่แม่น บ่แม่น
คนละเพจ
โอ้ โอ้ ไปร้อยแล้วเนี่ย บริเวณทางเดินขึ้นมานะครับ ก็จะมีแต่กอไผ่นะครับผม นี่ครับ แล้วก็มีเสียงสัตว์ป่านะครับ เสียงนกเสียงอะไรก็เยอะแยะนะครับ บริเวณนี้ วันนี้น่าจะไม่มีคนมานะครับ น่าจะมีแค่สองคนที่มาตอนนี้นะครับ เพราะว่าบรรยากาศก็พายุเข้านะครับ นี่ครับ ขณะตอนนี้บ่าย 2 กว่านะครับ บรรยากาศเหมือนจะค่ำนะครับ ตอนนี้น่าจะมาถึงเนินรับแขกนะครับ โอ้โห จะรับแขกสูงอะไรขนาดนี้ ป๊าดโธ่ โอ้ ทีมงานอย่างคล่องนะครับวันนี้ โอ้ย โอ้โหขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ ถึงจะมีลม ด้านล่างลมไม่เข้านะครับขึ้นมา มันก็จะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะเป็นร่องหินที่แบบ ลมเข้ามาแล้วมันตีกลับนะครับ ต้องขึ้นมาถึงนี่ พอ ช่วงแรกก็จะเหนื่อยนิดนึงครับ มาถึงตรงนี้ก็ลมพัดสบายนะครับ นี่ครับขยะนะครับผม ใครมาก็รักษาความสะอาดด้วยนะครับตรงนี้ก็คือ เกลื่อนนะครับขยะโอ้โห แย่เลยครับแบบนี้ โอ้ย โห น่าจะครึ่งทางครับตอนนี้ อ๋อขยะหลายแล้วนี่
สุด
โอ้โหขยะ นี่ครับผมระดับความชัน โอ้โห เกือบ45องศาแล้วครับ ปลา โอ้ บริเวณนี้ ช่วงนี้ก็คือจะชันมากนะครับ ถ้ามาตอนฤดูฝนนี่ลื่น เพราะว่า จะเป็นดินเหนียวครับตรงนี้ โอ้ โห ชันจริงๆ ทีมงานภาษาแล้ว ใกล้แล้ววะ นะครับความชัน โอ้โหความชันนะครับเนี่ย โอ้ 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 ใครจะมาต้องฟิตร่างกายก่อนนะครับ โอ้โห นะครับวิวข้างล่าง ขึ้นมาในแป๊บเดียว ชันเติบ เอาเรื่องครับ ถ้าล้มนี่ไม่อยากจะคิดนะครับ โอ้โห ถ้าล้มนี่พูดละ เก็บอยู่ใต้อยู่นะ ไม่อย่างอีกนี่ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วอะไรนี่ ล่องหิน
GPS
ขึ้นมาได้ประมาณ400กับ500เมตรนะครับจะมีป้ายเขียนบอก กองหินขอแรง น่าจะเป็นความเชื่อนะครับผม ใครที่ขึ้นมาก็เอาหินนะครับ มากองไว้ตรงนี้นะครับ เก็บหินบริเวณนี้นะครับผมมากองไว้ นั่นจะเป็นความเชื่อนะครับ ไปเดินทางต่อครับผม ทีมงานพร้อม
สี่ สาม
ขึ้นมาได้โลกว่าๆก็จะเป็นไอ้ศาลานะครับผม สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นศาลาวัดหรือว่า นี่ครับมันจะมีวิวตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ถึง จุดชมวิวภูผาซานนะครับ อันนี้คือบริเวณทางขึ้น น่าจะเหลืออีกประมาณ500 เมตรกว่าๆไป โอ้ย ใกล้แล้วครับผม เอาเรื่องครับ
ตกขาเซอร์ขาทงละ
ถือว่าเหนื่อยเติบ
ย่างฟ้าโพด
ไม่รู้รีบไปไหน
ย่างทำเวลา
เดี๋ยวจะดูสถิตินะครับ ว่าจะทำเวลากี่นาทีนะครับ เราขึ้นมาประมาณบ่ายสอง บ่ายสองสิบเจ็ด นาทีนะครับ
บ่ายสองยี่สิบ
สวยงามนะครับ มีแต่หิน รูปร่างแปลกๆร่องน้ำ น้ำเซาะ สำหรับใครขึ้นมาช่วงนี้ก็จะมีดอกกระเจียวให้เก็บนะครับผม นี่ครับ นี่ครับปลาดอกกระเจียว ปลาดครับพี่น้อง เปลี่ยนภาษาว่าซะงั้น นี่ครับ ดอกกระเจียว โอ้ มาเลาะภูผาซานนั่นดอกกระเจียวครับ ออกหลายครับตรงนี้ นี่ครับนี่ครับตรงนี้ก็ออกนี่ กระเจียวขาว เป็นหนึ่งกลิ่นแซ่บขนาดนี้นี่ บ่เอามือนะครับ เพื่อสิว่าเต่างอยมันน่าสีเหี่ยวพอดี เก็บให้ดูพอเป็นกระใสครับผม ไปนึ่งกินกับแจ่วกับลาบ แซ่บครับตัวนี้ โอ้ปลาดอกกระเจียวตัวนี้นะ โอ้โห ปลาดอกกระเจียว ตอนนี้น่าจะเหลือ300 เมตรสุดท้ายนะครับผม โอ้โห ตรงนี้น่าจะดึงเชือกขึ้นไปนะครับผม เห็นเชือก ไป โอ้
นี่ครับ
สูงน่าดูครับบริเวณนี้ เอา ใกล้จะถึงนะครับ อีกอึดใจเดียว อ๋อ รู้สึกว่าเหนื่อยมากทำงานนี้ มันจะเดินป่าประมาณ10 วัน ขึ้นมาจะหน่อยก็จะมีป้าย ช่องหินชัน มันก็ไม่ชันเท่าไหร่นะ มันก็ชิวๆอยู่นะ อาจจะเหมาะสำหรับคนแก่นะครับ ดึงเชือก
ขึ้นไป
ดูกันไหมขอถ่ายคลิปนี่
คอยสาวสิพายมือ เห็นไหมเหรอ โอ้มาละ
เสือขาดพอเฮงนั้น ผมว่าเชือกมันเล็กเกินไปครับ มันเจ็บมือ โอ้ เหมือนมาลูกเสือ <laughs> ไม่มีเชือกก็น่าจะขึ้นได้สบายอยู่เลย
เอาไว้ดึงตอนโลกหรือเปล่า
นี่ครับ ชันไม่ชันดูครับผมโอ้โห ถือว่าชันอยู่นะครับตรงนี้ โอ้ โอ้ โอ้เจอลมสักที โอ้ มาถึงแล้วนะครับ ภูผาซาน ไป โอ้ บรรยากาศครับผม โอ้โห วิวอย่างแจ่มครับผม โอ้โห ดูในโทรศัพท์มันไม่สูงครับ บรรยากาศ เราขึ้นมาก็ประมาณบ่าย 2:20 นะครับผม ตอนนี้บ่าย 2:55 นาที โอ้โห 45 นาทีครับผม ป๊าด บรรยากาศ นี่ครับ วันนี้มาสองคนนะครับ มาบุกมุกดาหาร ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งทิศตะวันตกของภูผาซานนะครับผม โห วิวก็ไม่แพ้กันกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ก็คือถ้ามาภูผาซานก็จะสามารถเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ดวงอาทิตย์ตกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเห็นอำเภอนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเห็นภูเขานะครับผม โอ้โห ถือว่าครบรสนะครับ แค่อยากเห็นวิวภูเขาก็มาทางทิศตะวันตกนะครับ ถ้าอยากเห็นวิวหมู่บ้านก็มาทางทิศตะวันออกนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวพาไปชมจุดไฮไลท์นะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้โห กางเต็นท์ได้สบายนะครับ พื้นที่แบบเยอะมาก โอ้ ถ้าลมฝนมาเนี่ยน่าจะไม่รอดนะครับ เพราะมันเป็นเนินเขานะครับ บริเวณนี้ เดี๋ยวดูนะครับผม โอ้โห มีบ่อน้ำด้วยครับตรงนี้ ถ้ามาตั้งแคมป์นี่ น่าจะมีน้ำใช้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมตรงนี้นะครับผม จุดไฮไลท์นะครับตรงนี้ กั้นนะครับตรงนี้ นี่ครับรั้วกั้นตอนนี้ก็จะเป็น ทิศตะวันออกนะครับผมโอ้โหวิวแบบ ลมแรงมากครับตอนนี้ feel เหมือนผาละเงนะครับผม แต่ว่าสวยกว่าผาละเงนะครับ นี่ครับเพราะว่ามันกว้างกว่าผาละเงนะครับผม นี่ครับ คล้ายๆกันนะครับผม โอ้โหแต่อันนี้เดินขึ้นมานะครับผาละแงก็คือเราจอดรถได้เลย นะครับข้างล่างนี้ก็จะเป็น อำเภอคำชะอีนะครับผม บรรยากาศ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงนิดๆนะครับผม นะครับอันนี้ก็จะเป็นวัดร้างนะครับบริเวณนี้ ตอนนี้ก็ไม่มีพระแล้วครับมีแต่ต้นจำปาแล้วก็วิวสวยๆนะครับหลักล้านเลย สวยงามครับผม ขับรถจากเตางอยมาก็ประมาณ2 ชั่วโมงนิดๆนะครับบรรยากาศ วันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับวันนี้ ถ้าเราเดินเลาะมาเรื่อยๆเราก็จะเจอไอ้ศาลาวัดนะครับผม ศาลาวัดคือไม่อยู่ในโรงพักนะครับผม <laughs> คือเป็นวัดร้างนะครับแล้วก็จะมีวิว ประมาณนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นบริเวณหน้าวัดนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ชมวิวยาวไปถึงนู่นนะครับผม เกือบโอ้ยาวเติบนะครับ ที่ชมวิว อำเภอ คำชะอีนะครับผม นะครับ เมื่อกี้ก็เห็นคนขึ้นมากางเต็นท์นะครับ แกบอกว่านอน2 คืนแล้วนะครับผม แกเพิ่งกลับลงไปนะครับ เป็น น่าจะอายุเยอะแล้วครับราวๆ50 ปีนะครับ แกว่าขึ้นมานอนพักผ่อนนะครับ น่าจะขึ้นมานอนกางเต็นท์ได้นะครับผม ข้างหลังก็จะเป็น วิวภูเขานะครับผม เป็นสลับซับซ้อนกันไปนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมของ ชมวิวหมู่บ้านนะครับ ถือว่า ครบองค์ประกอบครับผม คลิปนี้ก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ ดีมาชมวิวครับผมมาแบบไม่ได้นัดหมายครับวันนี้ นัดกันแล้วก็มาเลยนะครับวันนี้ ไป พร้อมแล้วกลับบ้านครับทีนี้
มาแบบหลงมา
<laughs> มาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะครับทริปนี้
มาแบบมันผีลงมาเลย
เดี๋ยวมา survey นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะมากางเต็นท์นะครับ บริเวณนี้ แต่ว่าต้องดูก่อนนะครับว่าจะมีทีมงานมาด้วยไหม คนเดียวก็น่าจะกลัวผีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สบายดี